เสียงพ่อวีมาแล้ว ได้ยินไหม นาน <laughs> ได้ยินนะฟังทางเสียงพ่อวีเขาแล้วนะคะ นิ่งแล้วนิ่งแล้ว นิ่งฟังแล้วค่ะ เด็กน้อยกลัวพ่อ หน้าทิ่มหน้าตำเลยค่ะเอาเข้าไปลูกเอาถ่ายเข้าไปลูกถ่ายเข้าไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครอบครัวน้องตะวันมีโครงการสร้างบ้านให้ครอบครัวน้องตะวันนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์จากครอบครัวน้องตะวันด้วยนะคะ
ก็จะมีกระเป๋านะคะ2แบบ2ลาย อันนี้แบบที่1นะคะ
อันนี้แบบที่2นะคะ
แล้วก็มีแหวนหางช้าง มีลกช้าง แล้วก็มีตะกรุดลกช้างด้วยนะคะ พี่ๆ FC ท่านใดนะคะ อยากร่วมสมทบทุนสร้างโรงช้างให้ครอบครัวน้องตะวันนะคะ ก็ติดต่อคุณแม่ที่เบอร์โทรด้านล่าง แล้วก็ลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายตะวันนะคะ ดูอาการของพี่น้ำค้างนะคะ หลังจากที่พ่อนงเขาไปเอาดินมาลง ที่ผูกให้นะคะ เพราะฝนตกมาหลายวันนะคะ ลงเหมือนไม่ได้ลงเลยค่ะ พี่น้ำค้างเล่นแฉะอีกแล้วนะคะ น้ำค้างถูกใจสิ่งนี้มากเลยนะคะ เนี่ย โอ้โห ดูนะคะ ลูกสาวเรา โอ้ยเละหมดแล้วลูก ดูนะคะย่าให้กินก็ไม่กินนะคะ เล่นดินค่ะ หันตูดให้แม่ทำไมล่ะคะ พาไปดูข้างหน้านะคะ นี่นะคะเป็นไงล่ะ <laughs> น้ำค้างชอบมากค่ะ กองดินเนี่ย ถ้ามีให้หนูเล่นนะ แป๊บเดียวค่ะ กองใหญ่ๆ หมดไปในพริบตาค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะ โอ้โห โอ้โห ดูท่านั่งสิคะ ท่านั่งของพี่น้ำค้างเขานะคะ เนี่ย ถูกใจมากเลยใช่ไหมลูกฮะ บอกพ่อนงวันหลังเอามาให้หนูเล่นอีกนะ
ตัดหญ้าก่อนครับ ไปตัดหญ้าก่อน
นี่คะพ่อนงจะไปตัดหญ้าแล้วนะคะ เอาดินมาลงให้ตรงนี้ก็พี่น้ำค้างทำ แฉะหมดนะคะพ่อนงก็มาลงไว้ให้ เดี๋ยววันหลังพ่อนงเอาลงให้อีกนะคะ ค้างหันหน้าให้แม่ที่ลูก หันตูดให้ทำไมเนี่ย ฮะ พอเราเดินไปทางหน้านะคะเขาก็จะหันตูดให้เรา เราเดินมาข้างหน้าเขาอีกทางหนึ่งเขาก็จะหัน ตูดให้อีก ดูโชว์สกิน เละหมดแล้วนะคะเนี่ย <laughs> เอาตีลังกาเลยค่ะเอาไปเลยจัดไปลูก ชอบท่าไหนก็เอาท่านั้นละ เฟี้ยงดินมาทางนี้ก็พอนะ ถ้าเฟี้ยงดินมาโดนไม่เลียวแน่ๆเลย
ได้เจ้ากินเด้
<laughs> หนูชอบกองดินมากเลยค่ะแม่แอนโอ้โห <laughs> ดูนะคะเขาถมไว้ให้ยังไงก็เละเหมือนเดิมค่ะ เพราะหนูเอามาเล่นหมดแล้วดินที่เขาถมให้ พนงจะไปตัดหญ้าแล้วนะคะขึ้นได้ไหมน่ะเอาขึ้นได้แล้ว ดูไปอมยิ้มไปหนูชอบเล่นมากหนูชอบสนุกมากเลยนะลูกเนาะ นิ่งแล้วไม่เล่นแล้ว โอ้โห ทำไมมันเล่นล่ะคะคนสวยของแม่ วันนี้ฝนตกลินลินไปปล่อยทั้งวันเลยนะคะ แล้วที่ผูกช้างก็แฉะเลอะไปหมดเลยนะคะนี่นะคะ เพราะว่าไม่ได้แห้งเลยฝนตกมาตลอดทั้งวันทั้งคืน เนาะตกทีเดียวมาก็จบแล้วอันนี้ตกมาทั้งวันทั้งคืนทีละนิดๆน้อยๆแล้วก็เฉอะแฉะไปหมดเลย ถ้าตกหนักๆมาเลยก็จะจบนะคะอันนี้ตกมาทีละน้อยๆแล้วดินก็ไม่แห้งสักที หันตูดให้ดูนะคะ ว้าวขี้ซะแล้ว พอบีไปเอาแม่เอื้องยังไม่มาเลย มาขี้ให้ FC ดูได้ยังไงนี่ลูกฮะ ดูนะคะ เล่นอีกแล้ว ฝนตกมาอีกแล้วลูกอุ้ย ท้องน้ำค้างไม่ได้นอนหลายคืนแล้วนะคะ โม อะไรไงโมมาเก็บขี้ออกให้หน่อยเดี๋ยวน้ำค้างเล่นเลอะหมด เดี๋ยวใช้พ่อโมเก็บขี้นะคะเข้าได้เปล่ากล้าเข้าไหมพ่อโม ควานพี่ใบปอนะคะจะกล้าเข้าหรือเปล่า จะให้เก็บขี้พี่น้ำค้างออกนะคะเดี๋ยวเขาเล่น พอบีมาแล้วนะลูกสาวคุณปีปาไม่เอื้องมาแล้วนะ เดี๋ยวจะโดนเอ็ดนะเนี่ย พ่อบีไปเอาแม่ ดอกเอื้องอยู่ที่ป่ามานะคะ วันนี้ก็มีช้างหลุดอยู่ในป่านะคะกินหญ้าของ ชาวควานช้างกันอยู่นะคะร้องเล่นกัน ไม่รู้ช้างใครนะคะเราไม่กล้าเข้าไปดูนะคะเราก็กลัวเหมือนกัน หน้าทิ่มหน้าตำเลยค่ะเอาเข้าไปลูกถ่ายเข้าไปลูกถ่ายเข้าไป ดินที่พ่อเอามาให้วันนี้คงหมดแล้วละ นี่นะคะฝนยังไปปล่อยอยู่เลยค่ะขาวๆนั่นคือฝนนะคะ เนี่ยเสียงพ่อบีมาแล้วได้ยินไหม นาน <laughs> พ่อบีมาจัดการเลยเนี่ยพ่อนงถมดินให้เล่นหมดแล้ว ได้ยินนะฟังทางเสียงพ่อบีเขาแล้วนะคะนิ่งแล้วนิ่งแล้ว นิ่งฟังแล้วค่ะ <laughs> เด็กน้อยกลัวพ่อ <laughs> นะคะ แม่ดอกเอื้องกลับมาแล้วนะคะ เหมือนพ่อบีนะคะนั่น กลับมาจากป่าแล้ว ทีลังกาอีกแล้ว โอ้โห ไม่มีใครสนุกเกินหนูเลยใช่ไหมลูก <laughs> พอบีผูกไม่เอื้องแล้วมาเก็บขี้น้ำค้างด้วยนะเนี่ย น้ำค้างเลยเล่นแตกหมด หันตูดให้ดูทำไมนี่ลูกฮะ ไหน ไหน ไหนให้ดูสิ ไหนเป็นไร อะยังไง เฮ้ย โอ้ ดูตูดเธอสิดูตูดเธอสิ ผอมลงหมดเลยนะคะเนี่ยฝนตกหนูไม่ได้นอน พื้นที่เฉอะแฉะแล้วก็ยุงเยอะนะคะ น้องช้างก็เลยไม่ได้นอนทุกเชือกเลยค่ะยุงเยอะ ทับขี้ลูก เล่นไปทางนู้นน่ะพ่อบีเอ้ยเล่นขี้แล้ว ไหนใครซนบอกสิไหนใครซน ดูตานะคะ ดินปิดขนตาหมดเลยลูก หญ้าแล้วค่ะเริ่มกินหญ้าแล้ว ดูนะคะ หันหน้าหนีแม่แอนอีกแล้ว <laughs> ดู เล่นโชว์กล้องอีกแล้ว เอาเลยครับเอาเลย ทิวทับขี้จนได้พ่อบียังไม่เสร็จ <laughs> ขึ้นได้ไหมอึ๊บอึ๊บเออ นิ่งไปพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็เล่นอีกนะคะ น้องน้ำค้างเนี่ย นิ่งได้ไม่ถึง5 นาทีหรอกค่ะ นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนิ่งไม่ถึง5 นาทีเลย หนูเป็นคนชอบขี้เล่นเนาะช้างน้อยก็อย่างว่าล่ะค่ะทุกเชือกค่ะ ชอบเล่น ชอบเล่นดินชอบเล่นน้ำนะคะช้างน้อย <laughs> แต่ว่าแต่ช้างน้อยเลยค่ะแม่เอื้องก็ชอบเหมือนกันถ้ามีดินแม่เอื้องก็เล่นเหมือนกันนะคะ ดูคลิปเราจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ